covid 19 ซึ่งกำลังระบาดอยู่ทั่วโลก ปีนี้เป็นปี 2020 นะฮะ ซึ่งเขาว่ากันว่าทุกๆ100 ปีจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น เมื่อเราย้อนไปเนี่ย เมื่อประมาณปี 1918 ถึงปี 1923 เนี่ย ก็เคยเกิดโรคระบาดขึ้นก็คือโรคไข้หวัดสเปน ซึ่ง NiKy MineWer เนี่ยรู้จักโรคไข้หวัดสเปนเนี่ยจากการ์ตูนนะ การ์ตูนมังงะเรื่องต้องรอด โดยได้กล่าวไว้ในต้องรอดเล่มที่ 12 นะฮะ เป็นเรื่องราวที่ซาโตรุเนี่ยเข้าไปเจอกับกลุ่มคน แล้วเขาก็ เป็นหวัดกันป่วยๆอ่อนๆแอดๆแล้วก็ติดต่อกัน แล้วสุดท้ายก็ล้มตาย ในสภาวะที่ขณะนั้นเนี่ยก็อดอยากและหิวโหย ซึ่งในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะฮะ ไข้หวัดเนี้ย ไข้หวัดสเปนเนี่ยมันเป็นไข้หวัด H5N1 สายพันธุ์ A แล้วก็เป็นไข้หวัดที่เกิดทั่วไปในทวีปยุโรปนะในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็เกิดแพร่หลายในยุโรปไม่ได้เฉพาะสเปนที่เดียว แต่เพราะว่าประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยเขาประกาศสงคราม เขาก็เลยไม่สามารถที่จะ ออกมาเปิดเผยได้ว่าประเทศตนเองเนี่ย เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ขณะที่สเปนเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นกลางทางสงครามไม่ได้ประกาศสงครามนะฮะ เขาก็เลยออกมาเปิดตัวได้ว่าที่สเปนมีการติดเชื้อไข้หวัดอย่างมากมาย และโลกก็จดจำว่านี่คือโรคไข้หวัดสเปน แล้วโรคก็ลามมาติดเชื้อถึงแอฟริกาเอเชียแล้วก็อเมริกานะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปประมาณ 50 ล้านคน และย้อนไปอีก 100 ปีนะคะ ก็คือปี 1818 ถึง 1824 ก็เกิดโรคระบาดขึ้น ก็คือโรคอหิวาตกโรค โดยผู้ป่วยก็จะมีอาการท้องเสีย อาเจียน เป็นไข้ ซึ่งโรคนี้เกิดขึ้นที่อินเดียนะคะ เกิดจาก การที่คนเราไปขับถ่ายลงแม่น้ำ แล้วก็เกิดเป็นเชื้อโรคขึ้นมา แล้วคนก็ได้ตักน้ำไปกินไปใช้ไปดื่ม แล้วก็ติดกันแพร่ระบาดกันไปทั่วเลย คนไทยเราเรียกโรคนี้ว่าโรคหานะ ซึ่งมีคนตายมากมายอ่ะ คนตายมากมายที่วัดสระเกศจนเผาไม่ไหว ต้องปล่อยให้แร้งมากินศพอ่ะ คือที่วัดสระเกศอ่ะมีศพอยู่ประมาณ 2,765 ศพ แล้วถ้ารวมๆผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ทั้งในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองหลักในประเทศไทย ก็มีผู้คนเสียชีวิตไปกว่า 30,000 คน และในต่างประเทศอีกนับไม่ถ้วน ย้อนรอยไปอีก100 ปีต่อไปอีกอ่ะก็อาจจะย้อนไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเจ้าโรคนี้คือโรคกาฬโรคเนี่ยมันเป็นโรคที่มีไทม์ไลน์เนี่ยหลากหลายมากเกิดขึ้นหลายยุคหลายยุคและหลายระลอกมากนะคะโดยการระบาดเริ่มแรกในยุคแรกเนี่ยก็คือระบาดช่วงยุคกลางตอนต้นในสมัยจักรพรรดิโรมันตะวันออกประมาณปีค.ศ. 541 ถึง 542 ในตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ากาฬโรคแห่งจัสติเนียส แต่จุดเริ่มต้นน่ะมันมาจากประเทศจีน ซึ่งกาฬโรคเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากเพราะว่ามันคล้ายๆกับเจ้าโควิด -19 เพราะว่ามันเริ่มต้นจากประเทศจีนนะแล้วก็มีหลายหลักฐานที่อ้างอิงว่ามันเริ่มต้นที่หูเป่ยด้วย บางหลักฐานก็อ้างอิงว่ามันเริ่มต้นที่หยุนหนานด้วย และการเข้ามาแพร่ระบาดของยุโรปเนี่ยก็ผ่านเส้นทางทางการค้านะฮะเส้นทางสายไหมโดยที่ยุโรปเนี่ยได้เริ่มระบาดที่อิตาลีแล้วก็แพร่ระบาดไปทั่วยุโรป และการระบาดเนี่ยยังผ่านการเดินทางทางเส้นทางการเดินเรือ ซึ่งเจ้าโรคนี้มันระบาดผ่าน สัตว์จำพวกกัดแทะ คือหนูแล้วก็พวกแมลงอย่างพวกหมัดนะฮะแล้วมันก็ขึ้นมาอยู่ตามเรือที่ส่งสินค้าเนี่ยพอเรือไปลงที่ไหนโรคมันก็แพร่ไปตามเส้นทาง ซึ่งในเรื่องของประเทศจีนเนี่ย NiKy MineWer เคยฟังอาจารย์สุขสันต์วิเวกเมธากรเนี่ยท่านเป็นปราชญ์นะฮะปราชญ์คนไทยเชื้อสายจีนซึ่งมีความรู้เรื่องของประเทศจีนเป็นนักคิดนักเขียนนักวิเคราะห์นะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคนจีนอ่ะ มีพฤติกรรมในการกินที่กินทุกอย่างอันนี้เรารู้อยู่แล้ว แล้วเมืองอู่ฮั่นเนี่ย จริงๆแล้วเมืองอู่ฮั่นคำว่าอู่เนี่ยหมายถึงคำว่าบู๊เป็นเมืองแห่งการต่อสู้เป็นเมืองแห่งการทำสงครามซึ่งอู่ฮั่นหรือว่าหูเป่ยเนี่ย ทำสงครามมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอู่ฮั่นก็คือเกงจิ๋วในยุคสามก๊ก ซึ่งเมื่อมีสงครามเกิดขึ้นนะก็มักจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วประเทศจีนมีคนอยู่กันเยอะมีคนอยู่กันมากมายและแออัดรวมทั้ง แถวหูเป่ย ในอดีตเนี่ยมีคนที่เป็นคนกลุ่มน้อยคนหลายเผ่าพันธุ์อยู่แล้วก็อยู่กันทั้งตามพื้นเมืองอยู่กันทั้งในป่าแล้วก็มีการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ กินทั้งสุกๆกินดิบๆมั่งกินสัตว์อะไรสารพัดทั้งชนพื้นเมืองแล้วก็ทั้งคนเมืองปกติก็มีความเชื่อในเรื่องยาอายุวัฒนะนะฮะแล้วในภาวะสงครามเนี่ยในช่วงอดอยากทหารก็กินศพกันด้วยซึ่งในกรณีของเรื่องสามก๊กนะ ตรงเมืองอู่ฮั่นเกงจิ๋วเนี่ยตอนที่ โจโฉแตกทัพเรือสงครามธนูไฟ ในนิยายเนี่ยก็คือเกิดสงครามธนูไฟโดยใช้กลอุบายของขงเบ้งใช่ไหม แต่อาจารย์สุขสันต์เล่าว่าในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่โจโฉเกิดสงครามไฟเนี่ยเกิดเพราะว่าโจโฉเผาเอง เผาทำลายค่าย แล้วก็ถอยทัพไปที่อื่น เพราะว่าค่ายนั้นติดโรคระบาด แล้วมีทหารตายเยอะ เขาก็เลยเผาค่ายเพื่อทำลายโรค เรามาเล่ากันต่อนะคะ ในกาฬโรคยุคแรกเนี่ยก็คือยุคกาฬโรคแห่งจัสติเนียสทำให้มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกมากกว่า 100 ล้านคน ต่อมาเป็นกาฬโรคในยุคที่2 เรียกว่ายุค Black Death อยู่ในช่วงราวปี 1348 ถึงปี 1350 นะฮะ ในช่วงนี้ก็มีผู้เสียชีวิตไปประมาณ 75-100 ล้านคนทีเดียว อันนี้ก็คือรูป การฝังศพผู้เสียชีวิตจากแบล็กเดทนะ แล้วนี่ก็เป็นรูปของ คุณหมอที่รักษาโรคแบล็กเดทจะเห็นว่าชุดของเขาเนี่ยมันก็คล้ายๆชุดของคนยุคนี้นะ ก็คือต้องเป็นเสื้อคลุม ต้องคลุมร่างกายให้มิดเลย แล้วก็มีหน้ากากด้วยนะ แต่ของเขานี่ดูออกน่ากลัวเนาะ เพราะว่าเจ้าโรคกาฬโรคเนี่ยนอกจากมีสัตว์เป็นพาหะแล้วเนี่ยโรคยังสามารถติดต่อผ่านคนสู่คนด้วยการสัมผัสผู้ที่เป็นโรค ซึ่งโรคนี้มันอันตรายมากนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ภายใน 5-7 วัน แล้วก็เป็นโรคที่มีการระบาดที่แบบ กว้างขวางไปทั่วโลก ผู้เสียชีวิตมากมาย ในประเทศจีนเนี่ยมีผู้เสียชีวิตราว 123 ล้านคน แต่เมื่อเวลาเราพูดถึงโรคกาฬโรคเนี่ย เราไม่ค่อยนึกถึงประเทศจีนนะ เราจะนึกไปถึงประเทศทางอาหรับ ทางแขก ทางเปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าประเทศเนี้ยเขาก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อจากการระบาดของประเทศจีน เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีแมลงเยอะฮะ มีพวกเห็บ พวกหมัด พวกเหาเนี่ยเยอะมาก แล้วเจ้ากาฬโรคเนี่ยมันก็ใช้พวกสัตว์ พวกหมัดเนี่ย พวกหนูเป็นพาหะด้วย เราคิดว่าหลายๆคนน่ะคงเคยดูภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า The Mummy ซึ่งมีตัวร้าย ชื่ออิมโฮเทป เขาไว้ผมทรงหัวโล้นนะ นอกจากอิมโฮเทปแล้วเนี่ย ฟาโรห์เขาก็ไว้ผมทรงหัวโล้นนะ เพียงแต่ว่าเขาใส่หมวกอะไรที่มันคล้ายๆกับสฟิงค์ใช่ไหม แล้วก็แม้แต่ ราชินีอย่างคลีโอพัตราหรือว่าราชินีองค์อื่นๆ เจ้าหญิงองค์อื่นๆเนี่ยเขาก็ไว้ผมทรงหัวโล้นเหมือนกัน ผู้หญิงเขาไว้ทรงนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีผมดูสวยเงางาม ไว้ผมทรงหน้าม้าอะไรอ่ะ จริงๆแล้วเขาใส่วิกฮะ เขาหัวโล้นกัน ที่เขาต้องตัดผมทรงนี้เพราะว่าเขาป้องกันเหา ในเรื่องเนี่ยอิมโฮเทปเขาก็จะเสกมาลงแมลงด้วยนะ เพราะบ้านเมืองทางนี้เขาก็จะมีพวกแมลงพวกอะไรเยอะ พวกเหาอะไรเยอะ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นพาหะนำโรคต่างๆมา ต่อมาก็เป็นกาฬโรคในยุคสุดท้ายนะคะ เป็นยุคที่คิดค้นยารักษาได้ละ เกิดขึ้นในปีคศ 1855 นะ ก็เริ่มต้นจากประเทศจีนอีกแล้ว มณฑลหยุนหนาน โดยแพร่ระบาดไปทั่วทุกทวีป มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 12 ล้านคนในอินเดียและจีน ส่วนใหญ่เป็นกาฬโรคชนิดต่อมน้ำเหลือง และกาฬโรคแบบมีปอดบวม อันนี้คล้ายๆกับโควิดเลยเนาะ ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแบคทีเรีย เขาตั้งชื่อให้ว่า Yersinia pestis เป็นชื่อตามคนที่เขาคิดได้นั่นแหละ ซึ่งในปี 1897 เนี่ย ก็นำไปสู่การคิดวิธีรักษากาฬโรคสมัยใหม่ มีการพัฒนาและก็ทดลองใช้วัคซีนเชื้อกาฬโรคในต่อมน้ำเหลืองเป็นครั้งแรก ปัจจุบันนี้กาฬโรคสามารถรักษาหายได้หากตรวจพบเร็ว โดยใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆ ต่อมาโรคที่เราจะพูดถึงก็คือโรคฝีดาษหรือโรคไข้ทรพิษนะคะ โรคนี้มีมานานเป็นหมื่นปีแล้ว มีหลักฐานเมื่อประมาณพันปีที่แล้วก็คือหลักฐานจากมัมมี่ของฟาโรห์รามเรสที่ 5 นะ เขาสวรรคตด้วยโรคฝีดาษนั่นแหละ ก็เมื่อพันปีที่แล้วอ่ะก่อนคริสตกาล แล้วก็โรคนี้ก็เข้ามาระบาดในญี่ปุ่นในจีน เมื่อปีคศ 735 นะ ถึง 737 นะฮะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอ่ะ โหเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในแอฟริกานะ มีการระบาดมาก มีผู้เสียชีวิตประมาณ 300-500 ล้านราย แล้วไข้ฝีดาษเนี่ยก็ระบาดไปทั่วโลกเลยนะ ยกเว้นเกาะอย่างออสเตรเลีย แล้วก็เกาะเล็กๆ ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการระบาด แม้แต่กษัตริย์ก็เป็นนะคะ กษัตริย์สมัยอยุธยานะคะ ก็พระเจ้าหน่อพุทธางกูล หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าในหนังเนี่ย คุณสุชาวรับบทเป็น พระหน่อพุทธางกูลนะ แล้วก็ยังมีกษัตริย์อีกท่านหนึ่งก็คือสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ตอนที่ท่านเนี่ยเดินทัพไปทางเหนือ ท่านก็เป็นฝีที่พระพักตร์ก็ต่อมาก็เป็นไข้แล้วก็เสด็จสวรรคต ซึ่งปัจจุบันเนี้ยประเทศไทยและโลกของเราไม่มีฝีดาษแล้ว ตั้งแต่พฤษภาคมปี 2523 ฝีดาษก็หมดไปจากประเทศไทย และองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ออกมาประกาศด้วยว่าฝีดาษเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ แต่เชื้อของมันยังถูกเก็บไว้อยู่นะ เก็บไว้ที่ห้องแลบของซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะคะ หลุดมาไม่ได้เลย แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่ยุค Gen Y ตอนต้น Gen X Baby Boom เนี่ยเขาก็ปลูกฝีกันไว้หมดแล้วนะคะ ก็สามารถป้องกันโรคนี้ได้ สำหรับโควิด -19 นะคะก็ขอให้ประเทศไทยของเราพ้นวิกฤตไปได้ รวมถึงทุกประเทศ ทุกๆประเทศในโลกนี้สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย